ใหม่กัน
สำคัญนะลูก
นะครับ
เป็นเครื่องยืนยันว่าเจ้า
พรุ่งนี้ก็มาคุยกันอีกนะครับ
มีพระคู่มั่นอยู่แล้วมีนามว่าองค์หญิงอารยา
ขอบคุณมากครับ บ๊ายบายครับ
เป็นลูกของพระมหาพ่อเองมีนามว่า saYamon
ไปดูขุนทองกันเยอะๆนะจ๊ะใครอยากส่งกำลังใจก็ส่งมาได้เลยจ้าขอให้เฮงรวยๆเป็นเศรษฐีมากเศรษฐีกันทุกคนเลยจ้า
ราชาเสด็จพ่อพระไทยยังไงของพระเจ้าค่ะ
พ่อจะให้เจ้าน่ะ
บ๊ายบายจ้า
เก็บรักษาหลักฐานนี้ไว้ให้ดี
รักจ้า
อย่าให้หายเป็นอันขาดนะลูกนะและที่สำคัญที่สุดจะให้เจ้า
เสื้อนะครับ
เดินทางไปยังเมืองของธรรมราชา
เสื้อนะจ๊ะเสื้อวันนี้วันสุดท้ายนะจ๊ะแบงค์สอนช็อปนะจ๊ะใครยังไม่ได้สั่งไปสั่งกันเลย
เพื่อไปศึกษาดูใจกับพระคู่มั่นอารยา หากว่าเจ้าจะพร้อมที่จะแต่งงานเวลาใด
คนละตัวสองตัวนะจ๊ะแบงค์สอนช็อปปิดเที่ยงคืนวันนี้นะจ๊ะเที่ยงคืนปุ๊บปิด pre-order ทันที
ก็ส่งให้ ใครก็ได้ไอ้ รัชดาก็ได้
ห้ามบ่นห้ามว่าห้ามน้อยนะจ๊ะใครที่ไม่ได้สั่งตอนนี้
มาบอกรัชดาไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ต้อง บอกเลยว่าเสียดายจริงๆจ้า
พูด
ไปสั่งกันนะจ๊ะอยู่ด้อมไหนสั่งได้หมดเลย
ให้รัชดามาบอกพ่อว่าเจ้าจะพร้อมที่จะแต่งงานแล้วเดี๋ยวพ่อจะเดินทางไปหาเจ้า
ที่เพจแบงค์สอนช็อปเพจเดียวนะจ๊ะ ขอบคุณทุกๆออเดอร์นะจ๊ะทุกคนเลยที่สั่งสั่งแล้วขอให้รวยแล้วรวยอีกนะจ๊ะขอบคุณมากๆเลยจ้า
รัชดามารัชดามา
พระเจ้าค่ะ ข้าเจ้าไปกับเราด้วยนะ
ได้เลยขอเชิญพระองค์ทรงเสด็จเลยพระเจ้าค่ะ
ไม่ต้องมาแล้วนะไม่ต้องพอด้วย
คิดถึง
ไปก่อนจ้า อ่านคอมเมนต์น้องชะเอมแล้วน้ำตาจะไหลจ้ามันดิ่ง
ไม่ถึงว่าเลยบอกให้ไปร้องช้าๆรีบช้า
พระองค์
เกิน
กระหม่อมฉันทูลลาพระองค์เลยพระเจ้าค่ะ
บ๊ายบายครับขอบคุณด้อมนะครับรอดูป้ายรางวัลด้อมใหม่กันนะ
รีบเดินทางแต่งงานนะลูกนะ เอาไว้ ค่อยกลับมาเจอ